สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน คลิปนี้ยายจะไม่กล้าผ้ามวนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
ไปใส่ตาทอง
สิไปซับหน่อยละพี่น้อง
จับหน่อใหม่เด้อจ้าเด้อ
งัดทางอีกแล้วพี่น้องไปทางงัดอีก
หลังจากยายมาตั้งแต่งานแต่งเขาแล้วยายก็สิไปงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดเนาะพี่น้องเนาะไป
มาเด้อพี่น้องไปไปไป
ไปเบิ่งหน่อใหม่ก็เนาะพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแน่เด้อจ้าเด้อ ไป ลุย ในเท้าทาแน่ ยายก็สิหา ก็เลาะ เฮือนนี่เลยจ้าหน่อไม้วันนี้ ไม่ได้ไปทางไหน ไม่ได้เข้าโคก <laughs> เข้าป่า เลยมีงาน ก็เลยได้อยู่ก็เลยได้ไปซับหน่อใหม่เนาะเถาเนาะไป โบ เออ <laughs> แกก็สิลุย ไปหาซับหน่อใหม่พูนตะทองไปหา เบิ่งมดแดง ยายไปซับหน่อใหม่ไปผากพี่สาว พี่สาวมางานแต่งเขา จะมาจ้า <laughs> จ้ามาจ้าจริงจ้าดิเถาเอา <laughs> ไป หาหน่อไม้ไปให้พี่สาว มางัดทางงัดเนาะจ้ะเนาะพี่สาวมา แล้วก็ยายก็ เออได้เฮ็ด <laughs> ยายหามา ยายอู้ไว้ยายก็พาพี่ หายไปทางไหนเถา โอ้ ไปงัดทางงัดเลย มีบ่เถาเนาะนี่เนาะ หายยายก็บ่ได้มา หลายมือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม มันยังเถา หาย มามา มาทางงัดเลย หายโอ้ยห่อนห่อนเอาพี่น้อง นี่มีอยู่นอหนึ่ง โอ้ยหลายนออยู่เด้อพี่ชายเด้อ มา หนอมีใหญ่งามๆเนาะจ้าเนาะ ป๊าดพี่น้อง งามงาม นี่ อยู่นั่นอืม เห็นบ่พี่น้อง
เออเอานอนอีกก่อน
เอานอนนี่ก่อนเนาะ อ่า
ได้บ่นี่
โอ้ยมื้อนี้ฮ้อนแห้งเนาะเฒ่าเนาะ
อ่อนคักเลย
เออ อยู่บ่โดนก็เฮ็ดก็ออกดอก เฮ็ดอิหยัง เฮ็ด
ขมก็ออกหมด
ขมเนาะเฒ่าเนาะ
เฮ็ดขมเฮ็ดเค็มหมดแล้วพี่น้อง
เฮ็ดขม กดไปหา
อือ
บางคนมาอื่นค่อยได้ไปหาเนาะพี่น้อง ดองดอง
อันนี้ออกบอล
เอา เออ
อือ
เออ
เฮ็ดเลยที่นี่
เห็นบ่พี่น้องโอ้ย โอ้ยเอาหยากตัวพี่น้องขนาดบ่มีอ่า นี่ เปิดพี่น้องงามงาม อยู่ในใน โอ้ยหนอตัวนี้ หนอใหญ่
อือ
เออ ง่ายเออเออ อืม
นอนหนึ่งได้
นะ โอ้ยพี่น้อง
นอนหนึ่งบ่ได้
มาเอาในยายเด้อแฟนคลับจุผู้ทุกคน หนอใหม่
ก็ต้องกินเล็กน้อย
ไปอ้อมไปหาหัก <laughs>
หาช่องออกก่อน
นาน หักไปเออ เออเอาออกหนักอยู่รีพี่น้อง เออ หักลง เอออันนั้นได้จอยพี่น้อง ใส่กระตา เออ งาม นอนละได้จ้าเด้อ นี่ซีนอนนี่เนาะพี่น้องเนาะเวิร์ดพี่น้อง มันจะนอนใหญ่ๆงามๆเลย เออ นี่ให้เบิ้งโซ่มันยังงาม เปิดพี่น้อง โยกขึ้น <laughs> เออ เออ
นี่คือนอนอย่างนั้น
ไปอีกเด้อจ้าเด้อ กอที่สอง ตามไปดู <laughs> เปิดพี่น้อง หายเจ้า เออปาดเออ กำลังออกเต็มอยู่พี่น้องเลย มามาเอาในยายสุผู้สุคนนี่ปาดจะเอนี่ เออ นี่พี่น้อง
งัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ งัดยิงแขวยิงข้างเลย
<laughs> บ่ได้เห็นตอนยิงเขียวดอกเนาะพี่น้อง โอ้โหกำลังออกอีกอยู่อุ้ยหลายหลายอยู่พี่น้องมามา ต่อ ปอดพี่น้อง ก้อนนี่ มามามา อืม เออ นี่
พี่น้องเอา
เอา นี่พี่น้อง เออ งัดทางงัดเถาอืม
งัดดีพี่น้อง ดู งัดอยากพื้นที่แม่อยู่
เอ้ยหลายหลายพี่น้อง นี่ กำลังแกะ เจียวแสบๆเนาะพี่น้อง
ไว้เนี่ย
เอา
ต้นต้นด้วยพี่น้องต้นนี้ด้วย
ใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง ไปรอเบิ่งอีกเบิ่งป๊อดพี่น้อง เออตก นี่พี่น้องเห็นบ่ เออ โอ้ย ฮ้อนฮ้อน
ย่างพี่น้อง
ไป
หลายนอน
ไปก่อไหม เออหลายหลายหลายอยู่พี่น้อง ไปละ <laughs> วันนี้ยายก็สิพาไปก่อไม้ด้วยจ้าเด้อ ไปเรื่อยๆพี่น้องฮ้อน ฮ้อนแห้ง เออ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เออเอ้า <laughs> บ่
ยายยายทอดกัน
ไป
เปลี่ยน เปลี่ยน
ฮ้อนแห้งเนาะเฒ่า
ทอด
เบ้า น้องสาวซับไปแล้ว พี่น้อง น้องสาวซับไปแล้ว ของยาย นี่กำลังจะนอน หน่อยอยู่พระท่านเอาดอกเนาะพี่น้องเนาะ ไปได้เท่านั้นก็เอาเท่าได้เต็มกระตาละ
ตื่นตาแล้วพี่น้อง
มามาเด้อไผสิเบาในยายนี่ยายบ่ทันได้ซับเด้นี่ ยายสิถามพี่น้องตัวนั้นยายซับว่าไปผาก พี่สาว ไป ไปปอก จาก ต้ม ผากพี่สาว ไปกรุงเทพ อืม ไป ไปปอก สวัสดีจ้า ว้าห่อนแห้ง ยายได้มาแล้วยายก็จะมาปอกเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าเปิดพัดลมให้ไผยาย
เปิดพัดลมปล่อย
คือจะไปทางผู้
เฮ็ดสุ่มกระแสบเนาะจ้าเนาะเฮ็ดหยังก็ได้หมดนี่หน่อไม้ แซ่บหมด หมูก็แซ่บเออย่างหน่อไม้ก็หน่อไม้เนาะพี่น้อง
ได้สู้เอาสู้อย่างเลยเนาะพี่น้อง
เอาทุกอย่างเลย
ยามกินยามอยากเราบ่ได้หาก็บ่ได้ก
อื
ิ
ม
น
ตื่นเช้ามาก็ทำมาหากินเนาะพี่น้อง
หากินสมอยากไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยายก็ เจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บแขนเจ็บขาเนาะ เรื่อยๆหาอันใดใดเอาอันใดเอาอันนั้นเนาะพี่น้องขอเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ
กระบอกไป
เท่าแล้วก็เท่าหน้าเท่าหลัง หลายหลายพี่น้อง อืม ยายก็สิจัก
เอาไป
จักแล้วก็ปาดแก้ปื้อ
ไว้ต้อง ปาดออกนี่แน่นี่มันติดดิน
เออ
ปาดดินออกก่อนเลย
มันอ่อนพี่น้องเลยอืม นี่ จักเอาน้ำ แล้วก็ ซอยแบบไปถัด แก้วกะปิน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
แจ่วน้ำพี่น้อง บ่แจ่วกะปิกับแกงปื้อก็ได้พี่น้อง แกง แกงยังไง สิมันยังก็จี้ตบเลย ว่ามาแล้วน้ำลายไหล
แต่ก็เอากินดีเนาะ พี่น้อง อยากมาเอาในย่ายด้วย
ตามบ่คาล่ำดึก
ช่วงนี้ ช่วงนี้มี
ของกำลังแซ่บ
หาปลาแต่
ของแซ่บๆของแซ่บๆมาคาล่ำเนาะพี่น้อง
ในสวนยายนี่แหละ คนไหนพูดกินบ่ถือมักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ
ถือเมื่อพี่น้อง
มักไผมักมัน แต่ท้องปอกคนเดียวอยู่ ก่อนยายก็สิไปทำธุระแป๊บนึง <laughs> สิจักมันสิซอยละเท่าบัดนี้นี่ปอกแล้วแล้วพี่น้อง จักไว้กับมก เนาะ
หมกใส่หมูสามชั้นแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
ต้มแบบเจียวๆให้ พี่สาวตัวนี้ก็จักตัวจักตัวตุ่ม ตัวพี่น้องเนาะ หลาย <laughs>
อย่าเอามือมาทางนี้ที อืม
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 อืมน้องโอ้ยจะไม่งาม
งามเลยอืม
เออ อ่อนละหน่วย
ก็เลยพอ
<laughs> เออตอบเลยไหมเอาพี่น้อง
บอกว่าอย่าเอามือมาทางนี้มันตั้มมี
อืม อืม ช่วยกัน ทำงานเราต้องช่วยกันงานสิ่งใด งานสิ่งใด แม้นใครละเลยทิ้งปล่อยมัวแต่คอยเผาแต่คอยเนาะพี่น้อง <laughs> อ่า
หลงคอยก็บ่ได้กิน
<laughs> เถ่าสองเถ่า หาหามาแล้วก็มาเฮ็ดไว้จักไว้ แจกพี่แจกน้อง เอาไป หมกมื้อนั้นก็หมกอู้แจกพี่แจกน้องก็แซ่บ น้องเอ้ย หมกแบ่งก็กิน
แซ่สีสุ
คือหน่อไม้
อืม
อืม ยายก็สิ เฮ็ดให้ พี่น้องจักให้พี่น้องเห็นก็ปอกกับ ยายก็สิจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบคลิปยายคลิปซับหน่อไม้งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์
ยาย ยายร้องเพลงตาเป็นแท้
เสียได้ โดยดีเสมอมาแต่ยายผิดพลาดประการใด
ยายแล้วร้องเพลงทางงัด
ขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคน
สวัสดีครับ
ขอให้แพงครับสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนให้ร่ำให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยจ้าสวัสดีจ้า
ยายแล้วร้องเพลง
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ยายยายยายแล้วร้องเพลงทางงัดอีกแล้วโอ้ย
ก็คอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้าเด้อ
ยายยายยาย
<laughs>